ถ้าอยากรับชมแบบเห็นชัดเจนนะคะ ขึ้นบันไดอีกนิด ทั่วโลกรองผู้อำนวยการ
วิทยาลัยเทคนิคนครนายก ตั้งใจจัดผู้มีผลการเรียนดีเยี่ยม นักเรียนผู้ช่วยเหลืองานกิจกรรม
เรียน 4.00 สารสนเทศผลการเรียน 3.96 การโรงแรมผลการเรียน 3.9 อินเจริญสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ 3.99 นางสาวนายรุจิภาสเหมโรหะ สาขาวิชาช่างกลโรงงาน ผลการเรียน 3.98 นางสาวเจนจิราคองสมบัติ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ผลการเรียน 3.96 สาวเป็นกมลพงศิริวรวัฒน์สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ผลการเรียน 3.9 ผลการเรียน 3.88 นายชลพัฒน์มา7นางสาวประวิตรารุ่งอินสาขาวิชาการเมาเมา นายธีรเดชฟอร์มไทยสงฆ์ นายสุธาพัฒน์เบี้ยทอง นายคมสันหมุนพิมพ์ และนายสุประสานเปตามานัง
สาขางานเทคนิคยานยนต์ นายกิติศักดิ์นิมปัก
ความรู้ขึ้นมา
นายพานุพงษ์เวชสิทธิ์ นายภูริบัวคูนายสรยุทธ์เลียงวงศ์ นาย
นายวุฒิวงศ์อุต นายสุกร
ครับปรับแล้วรู้เลย
เดี๋ยวขอข้างหลังได้ไหม